หนังสือจินตคณิตคำนวณด้วยมือใหม่โดย Doodle Nate มาแล้วครับ อยากชวนเด็กๆมาทำด้วยกันครับ ถ้าสนใจวิดีโอนี้รบกวนกดติดตามด้วยนะครับ วิดีโอนี้สำหรับบทที่ หก การจัดกลุ่มเลขสิบ ลบไม่เกิน หนึ่งร้อย ของหนังสือของพวกเรานะครับ ถ้าสนใจทบทวนวิธีทำของบทที่ หก ไปดูในวิดีโอตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่ง อยู่ที่หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ของหนังสือของพวกเรานะครับ จำได้ว่าพวกเราต้องใช้มือซ้ายไปทำหลักสิบ แล้วก็มือขวาไปทำหลักหน่วยครับ ข้อที่ หนึ่ง คือ ห้าสิบเจ็ด ลบ ห้า ลบ สอง ลบ สี่สิบ ลบ หก ได้ สี่ ครับ ข้อที่สองคือ ห้าสิบแปด ลบ ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบห้า ลบ สาม ได้ ห้า ครับ ข้อที่สามคือ หกสิบ ลบ สิบสี่ ลบ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า ได้ หก ครับ ข้อที่สี่คือ แปดสิบเก้า ลบ สามสิบสี่ ลบ สามสิบแปด ลบ สิบ ได้ เจ็ด ครับ ข้อที่ห้าคือ แปดสิบเจ็ด ลบ สี่สิบเอ็ด ลบ สามสิบเอ็ด ลบ แปด ได้ เจ็ด ครับ ข้อที่หกคือ เก้าสิบสอง ลบ สิบ ลบ สิบ ลบ เจ็ดสิบ ได้ สอง ครับ ข้อที่เจ็ดคือ เจ็ดสิบเก้า ลบ สิบเจ็ด ลบ สิบสี่ ลบ สิบ ได้ สามสิบแปด ครับ ข้อที่แปดคือ เก้าสิบเอ็ด ลบ เก้า ลบ สามสิบสาม ลบ สามสิบ ได้ สิบเก้า ครับ ข้อที่เก้าคือ เจ็ดสิบสาม ลบ ยี่สิบเก้า ลบ สอง ลบ สามสิบเจ็ด ได้ ห้า ครับ ข้อที่สิบคือ หกสิบ ลบ สาม ลบ สิบ ลบ สามสิบสอง ได้ สิบห้า ครับ เยี่ยมมากครับ ขอบคุณครับ